สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็ม Apple ก็ห่างหายจากการปล่อย iOS เวอร์ชันใหม่ไปนานกว่า หนึ่ง เดือน ล่าสุด Apple ปล่อย iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็มออกมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกในรุ่นที่รองรับได้อัปเดตกันแล้วครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็ม มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ควรจะอัปเดตดีไหม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ จะต่างจากเดิมแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นนิดๆ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน ความเร็วโดยรวมดีขึ้น จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ยังคงใช้แบตเตอรี่คงที่เท่ากับ iOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็ม ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ยังไม่ดีขึ้นครับ เพราะเมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดสอง ตัวเต็ม ใช้ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเเก้าเปอร์เซ็นต์ และ iOS สิบหกจุดหนึ่งจุดสอง ตัวเต็ม ใช้ไปเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คงต้องไปลุ้นกันต่อในเวอร์ชันหน้าครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง บน iPhone X ความเร็วดีขึ้นทั้ง CPU และ GPU สำหรับแบตเตอรี่ใช้คงที่ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone X แล้วอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสาม ไปแล้ว แนะนำว่าอัปเดตต่อเป็น iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ได้เลยครับ เพราะแก้ไขบั๊กต่างๆที่พบ และเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบและข้อมูลในเครื่อง แล้วไปรอลุ้นเรื่องแบตเตอรี่กันในเวอร์ชันหน้าครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังเป็น iOS สิบหกจุดสอง หรือเวอร์ชันก่อนหน้า ต้องตัดสินใจแล้วครับ ว่าจะอัปเดตดีหรือไม่ แต่ก็แนะนำให้อัปเดตกันนะครับ เพื่อแก้ไขบั๊กและเพิ่มการปกป้องข้อมูล แม้ว่าการอัปเดตจะทำให้ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น แต่ปลอดภัยไว้ดีกว่าครับ แต่ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจเลือกกันได้นะครับ ว่าจะอัปเดตหรือไม่ Apple ปล่อย iOS สิบหกจุดสี่ เมื่อไหร่ และจะแก้ไขปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หรือไม่ มาเมื่อไหร่ เพื่อนๆติดตามข้อมูลการอัปเดตและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ